อากาศแน่ สวยมันหอดเท่ากันเลยโอ้ มันคงเป็นน้องแก
กราบสวัสดีนาคอนเห็ดครับมื้อนี้ อิหยังมันคือออกหมดแล้วนี่ เก็บเห็ดมื้อเดียว
จางมันจางมัน
ออกเบิดกาบ
มันจะเก็บ เออก็จั่งซี้
<laughs> แต่ดอกแห้งก็เต็มตาครับ เฮ้ยยา เอ้ย ไปไปฟังครับ อืม เจาะแจ๊ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แม่นอยู่เนาะนี่
แม่น
<laughs> มัน
ดอกน้อยอยู่
มันใหญ่อะทิ้งเป็นเสื้ออะ ช่วงนี้บานมันแห้ง อื้อเฮ้ย
พอแล้ว
ไป ครับ <laughs>
โอ้ย
ตอละตา
ไปย่าง
ตาละตอ
เจ้าอีกก่อน
ปลาก็แห้งแห้ง ปลาเขาก็ฝนตกห่ำได้ฝนหนึ่งครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต่อต่อไปครับผม
ขอบ้านขอหนึ่งไข่
ฮะ
ต่อไม้ตัวนี้ว่าแม่นเบิดเลย
เปื่อยเลย
อืม ไม่เชื่อแต่ไม่คิดเอาไปต่อไม้ตัวนี้ แต่ว่าโตนี่มันใหญ่ดอกมันน่ะ
ตัวนี้ดอกยังอ่อนอยู่
แม่น แต่มันก็อ่อนคือกันหั้นล่ะเพียงแต่ว่ามัน มันยามมื้อแลงเราเก็บเห็ดยามมื้อแลงเรายามมื้อเช้าใบมันสิส้ม เอาไว้ก่อนดอกน้อย บ่เอาบ่เอาไว้ดอกดอกนี้แห้งแสบ อืม เห็นอยู่บ่ล่ะในกล่องคือมีแต่เห็ดแท้ โอ้ยเจ้าเฮ็ดเหี้ยเฮ็ดหยัง
อุ้ยเหี้ย
มีเห็ดอยู่ติ ฮะ บ่มีเห็ดแม่นบ่ ตอนเพิ่นเด็กเรื่อยๆอยู่ เนาะ
ครับ สำหรับคลิปในมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็บ่ได้มีหยังหลายครับผม เล็กๆน้อยๆมื้อนี้ <laughs> บ่ได้กินกับข้าวเด้อครับเด้อมื้อนี้ มื้อนี้พามาหา ครับ สำหรับคลิปในมื้อนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่ให้การรับเบิ่งรับชมติดตามบ่าวไมค์นะครับผม มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เข้ามาเล่นนำบ่าวไมค์เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ไปพ้อกันมื้อหน้าครับผม ไปเมือ นี่ครับ <laughs>
เห็ดขอนป่า สิย่างขึ้นไปนี่ยังวะนี่ นี่ย่างทางที่เราเคยย่างไป เอาย่าง